สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คเสียง เช็คเสียง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะไกด์ในการไปรับ quest ของกิจกรรม สี่ ปีที่จะเอา ตัวเทียบ ที่จะเอาตัวเก่าไปรับ quest จะได้เข้ากิจกรรม สี่ ปีนะครับ เริ่มต้นก็ on ตัวเก่าที่เราจะเข้า quest นะครับ ตามปกติเลย เดินเข้าไปห้องสมุดโลกนะครับ เดินมา ในแต่ละเมืองมันจะมีตัว warp แดงตรงนี้ครับ ก็เช่น เพยอน โมร็อกรูน แล้วก็ พันเทล่า เข้าไปครับ ทีนี้ก็เดินเข้ามาครับ ขวาสุด ขวาสุด นี่ ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเก่ามารับ quest สำหรับตีเอ็มดาเลียสกับตัวกังขาเนาะ แล้วก็จ่าย สิบ เอ็ม ตัวนี้หลังจากที่ว่าเราไปตีไอ้สองตัวนั้นเสร็จแล้ว ไอ้ตัวเก่าเนี้ย ตัวเนี้ยผมตัวเก่าเหมือนกัน ไปเล่นมาละ หลังจากที่ว่าไปตีเอ็มดาเลียสแดงกับกังขา Infinity เสร็จปั๊บ เรากลับมาส่ง quest พร้อมกับเงิน สิบ เอ็ม เราก็จะได้ตัว Gemstone of Time ไว้สำหรับวาร์ปเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็ร่วมกิจกรรม อีเวนต์ต่างๆของกิจสี่ปีนี้นะครับ พอเราได้ตัว gem มาแล้วเนี่ย ปึ๊บ เราก็สามารถเข้ากิจกรรมอื่นๆได้ เช่นพวก อีเวนต์ special ตัวเนี้ย เราต้องผ่านตัว quest level เก้าสิบ ก่อน เราถึงจะเข้าตัว อีเวนต์นี้ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วน quest ลำดับขั้นก็คือจะเป็น เลเวล สิบ <coughs> เนี่ย เดี๋ยวดูดูเนาะ อ่า ตัวนี้ Gemstone Event ตัวนี้ครับ มันจะเป็น quest level ลำดับขั้น ก็คือจะมีเนี่ย เวล สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบ ตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวมันจะได้ใบ Certificate สำหรับแลกหมวก โอ ซี พี ซึ่งผมถึง quest นี้พอดี เราจะต้องใช้เนี่ยครับ หลังจากเรารับ quest เก้าสิบ มาใช้ Echo Stone ยี่สิบ ชิ้นกับเงิน หนึ่ง เอ็ม งั้นผมยังมีอย่าง Echo ยังไม่มี อืม Echo Echo อ่ะ มีพอดีครับ เพราะฉะนั้นตัวเก่าถ้าแนะนำเป็นเวล เก้าสิบเก้า แล้วมาเข้ากิจจะคุ้มสุด เพราะเราไม่ต้องไปเก็บเลเวลแล้ว สามารถเข้าตั้งแต่เวล สิบ จนถึง เก้าสิบเก้า ได้เลยนะครับ ก็จัดการไป เงินไม่พอ โทษทีครับ อ่า เก้าสิบ ฟึบ เรียบร้อย ได้แล้ว Certificate High Class อันนี้คือ เก้าสิบ เนาะ เก้าสิบ นี่คุยกับด็อกเตอร์ รับของขวัญจากอดีต นี่ไง ทีเนี้ย ตรงนี้คือแลก costume สี่ส่วนของอาชีพ หมวก โอ ซี พี ประดับ หมวกสี่ปี แล้วก็อันนี้เอา Echo Stone หนึ่งร้อย ชิ้นมาแลกเป็นตัวหินดันพิเศษ สาม ดัน สำหรับคนไหนที่แบบ เฮ้ย ไม่อยากทำ quest สาม ดัน เอาตัวเนี้ยครับ Echo Stone นี่ครับ หนึ่งร้อย ชิ้น จะได้หินนี้ หนึ่ง ชิ้น อืม เพราะฉะนั้นกิจนี้เราใช้ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ร้อยชิ้นว่าสิบชิ้น จำไม่ได้เหมือนกัน อ่า แต่จำได้ว่าไอหินดันพิเศษครับ ต้องใช้อย่างละ ยี่สิบ เพื่อจะได้แลกอุปกรณ์ โอ ซี พี นี่ไง เห็นไหม แล้วก็ Echo ห้าสิบ พร้อมเงิน หนึ่ง เอ็ม แล้วเราก็เลือกหมวก เราก็เลือกหมวก พอเลือกเสร็จปุ๊บ กดโอเค มันก็จะได้หมวก โอ ซี พี ซึ่งแลกได้ หมวกหนึ่งครั้ง และ ประดับ อีกหนึ่งครั้ง นี่ครับ โอเคเนาะเพื่อนๆ เสร็จทีนี้หลังจากเรามี gemstone แล้ว กับใบนี้แล้ว ตัวหินนั้นถ้าเกิดเราไม่เอา Echo Stone มาแลกเนี่ยครับ เราทำยังไงได้ เรามา ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ดันพิเศษสามอัน Forest Shadow Inferno ก็คือหินสามอันเมื่อกี้ <coughs> ไป Forest กัน Forest คือพลอน <coughs> พลอนตรงนี้ ตัว quest ลุงอะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าลุง ผม ผมขออนุญาตเรียกว่าลุงแล้วกันเนาะ อ่า จะมีค่าพร้อมช่วย ตรงนี้คือส่ง ส่งผ้าแดงนะ ที่เราไปหากัน มันก็จะมีผ้าแดง ใจไฟ แล้วก็กุญแจมือ ของลุงจะเป็นผ้าแดง มันจะได้ Echo Stone มา สี่ ชิ้นกับ ผลไม้ทองคำอีก สี่สิบสี่ ชิ้น หลังจากที่เราส่งไปแล้ว เสร็จทีนี้จะมีสอง quest นี้ครับ สอง quest เนี้ยเป็น quest รดน้ำต้นไม้ กับ quest กำจัดมอน สามสิบ ตัว สาม ชนิด ถ้าเราจบสอง quest เนี้ย เราจะได้ หินตัวนี้ <coughs> มาอย่างละหนึ่งต่อ quest พอจะเข้าใจนะ ตามทันนะครับ ซึ่งแต่ละที่ มีแบบนี้ ทั้งหมด สาม ที่ หก quest ทำได้วันละครั้งต่อตัวละคร หินตัวนี้ไม่สามารถฝากคลังได้นะครับ ติดตัวละคร โอเค หลังจากจบ quest นี้ปั๊บ เราไปที่อื่น เราไม่ต้องไปบีวิงเข้าห้องโน้นนะครับ คุยกับลุง ขอย้ายไปที่อื่น นี่ไง มันจะมีอีกสองดันขึ้นมาให้ แล้วก็ไปที่อื่นปึ๊บ ฟรีครับ อ่ะเห็นไหมเรามาที่สองละ ที่สองตรงนี้ตรงนี้จะเป็นของ Shadow ครับ ก็เหมือนกัน ตรงนี้ส่งกุญแจมือ ส่วนตรงนี้ สองอันครับ quest เราก็จะได้หินที่เป็น Shadow ตัวนี้ อืม อ่ะทีนี้เราก็ไป Inferno Inferno จะเป็นของ Morlock อ่า Morlock ก็เหมือนกันครับ นี่ <coughs> ก็เหมือนกัน ทีนี้ เราจะไปดันให้เราเข้าตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรารับ quest สอง quest ข้างล่างแล้ว เราเข้าดัน มันจะมี quest รอยแยก สังเกตสังเกตตรงพื้น นี่มันจะเขียนว่ารอยแยก ให้เราคุย แล้วมันจะโหลด อย่างนี้ คุยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ขึ้นโหลดตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าจบ quest รอยแยก โอเค อันนี้คืออันที่หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นล่ามอน นี่ไง อย่างนี้ มอนก็คือมอนในดันนี้ อีกอันหนึ่งก็คือรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวผมทำให้ดู เอาเป็นแบบคร่าวๆนะครับ เข้าไป รดน้ำต้นไม้ หาต้นไม้ก่อนครับ นี่ โอนทรี ตรงนี้กดไปปุ๊บโหลดเหมือนกันครับ กดเรื่อยๆต้นเดิม ที่เดิมได้เลยครับ จนกว่ามันจะไม่ขึ้นโหลด ตรงนี้ถ้าเกิดโดนโจมตีหรือว่าเราขยับตัวโหลดจะต้องเริ่มใหม่นะครับ เคลียร์ก่อน ขออนุญาตเคลียร์นิดนึง โอ้ย โอเค ของที่นี่ก็ประมาณนี้ ตีมอนก็ตีในนี้เหมือนกันครับ นั่นไง อ่ะทีนี้ไปดูของดันชาโดบ้าง ของดันชาโดจะพิเศษจากคนอื่นเขานะครับ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปรดน้ำหรือ ไปหารอยแยกแล้วก็คอยกดโหลด เพราะดันชาโดพอเรารับสอง quest นะครับ เขาจะให้หา ตัว Dark Soul ไอ้ตัว Black Soul ตัวนี้ ซึ่งตัว Black Soul ตัวนี้ครับ ถ้าเรารับ quest มาแล้ว พอเรากำจัดมอนปุ๊บ ตัว Black Soul จะเด้งเข้าหาตัวเราอัตโนมัติ อุ้ย ขออนุญาตนะครับ ตัวตีครับเมื่อกี้สายเข้า อ่า นี่ นี่ อ่ะ นี่ไง เอ๊ะ ทำไมของผมมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น รวบรวมสังหาร เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นวะ โอ้ย อืม ธงไพร พันธสัญญาอ้าวนี่ไง นี่ไงตึ๊ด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 โอเคขึ้นละ ก็ประมาณนี้ครับ พอเราเสร็จ quest ของที่ไหนเราก็ไปส่งที่นั่น ซึ่งก็คือมากดคุยซ้ำอีกที มันก็จะเป็นการส่ง quest เราก็จะได้ตัว อันนี้มา ส่วนตัวนี้ ยี่สิบ ชิ้นต่อชนิด บวกกับอันนั้นที่ตอนแรกแนะนำไปแล้ว บวกเงิน หนึ่ง เอ็ม ก็จะได้ของ โอ ซี พี ที่เราต้องการนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการเอาหินของแต่ละอันแต่ละชนิด บวกกับเงิน สองแสน เซนี เป็นการหมุนสุ่มกาชาใบบวกของปั๊มอะไรพวกนี้ครับ รายการก็ไปดูตามลิงก์ของ จี ที ที หน้าเว็บไซต์เขาเลยนะครับ ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างสำหรับการแนะนำเบื้องต้นตัวเก่าเอาเข้า quest ใหม่ไปแลกหมวก โอ ซี พี ทำยังไง ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตาม Subscribe กดไลค์ให้หน่อยก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ